สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่อง
ฮีบรูบทที่สิบเอ็ด
เชื่อ
ความเชื่อ ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้ เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น โดยความเชื่อนี้เอง
แค่นี้นะครับ
คนสมัยก่อนจึงได้
หยุดกัน ให้เราอธิษฐานกันดีกว่าครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันจากพระวจนะพระเจ้าตอนนี้เราจะอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ตอนแรกคิดว่าทำนองมันจะขึ้นมาแบบเย็นๆหน่อยนะครับ ปรากฏว่าวันนี้ตื่นเต้นนะ แต่ว่าพระวจนะพระเจ้าวันนี้มาถึงเรานะครับว่าความเชื่อคืออะไรครับ คือความมั่นใจนะครับนี่เป็นฉบับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะ อ่า สองพันสิบเอ็ด นะครับ ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้ เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ หรือคำอธิบายเขานะครับ ทำให้เราเห็นชัดขึ้นอีก ความเชื่อคือสิ่งที่มองไม่เห็น แปลได้อีกว่าความเชื่อคือแก่นแท้ของสิ่งที่หวังไว้ เป็นข้อพิสูจน์ของสิ่งที่มองไม่เห็นครับมั่นใจสิ่งที่หวังไว้ แน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็นครับ คราวนี้เราลองมาไล่ดูทุกเวอร์ชันเลยดีไหมครับ ตั้งแต่ฉบับ King James เลยนะครับ เขาบอกว่าบัดนี้ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นหลักฐานมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง ฉบับ เอ็น ที วี นะครับความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้และมั่นใจกับสิ่งที่เรามองไม่เห็น ฉบับ ที ซี วี นะครับ ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่เราหวังไว้และแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น ต่อไปก็ฉบับ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะครับ ฝ่ายความเชื่อนั้นคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้เป็นความรู้สึกอย่างแน่นอนว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง ฉบับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง ฉบับ Easy Read นะครับ ดังนั้นความไว้วางใจรับประกันว่าเราจะได้รับสิ่งที่เราหวังไว้และความไว้วางใจเป็นหลักฐานที่พิสูจน์ว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั้นมีจริง แล้วก็ฉบับสุดท้ายนะครับ ฉบับอมตะธรรมนะครับ ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้และมั่นใจในสิ่งที่เรามองไม่เห็น ครับวันนี้คุณจะเลือกอ่านเวอร์ชันไหนดี แต่มีคำสั้นๆคำเดียวครับว่าเชื่อ แล้วมันเหมือนวันที่คุณตัดสินใจครับ ที่คุณอยู่ที่ไหนก็ตามแล้วผู้ที่เรียกรับเชื่อครับ เขาบอกว่าคุณจะตัดสินใจต้อนรับพระเยซูไหม แล้วคุณก็ยกมือขึ้นแล้วบอกว่าเชื่อครับ นั่นแหละครับ คือความเชื่อที่คุณได้ใส่ไปในพระเยซูคริสต์แล้ว และดังนั้นวันนี้ครับพระวจนะพระเจ้ามาถึงเราทุกคนครับ เป็นความรู้สึกมั่นใจ เป็นความรู้ว่าสิ่งที่เราไม่ได้เห็นนั้นมีจริง และถ้าพระเจ้าสัญญาอะไรกับคุณ พระองค์รักษาสัญญาและพระองค์จะทำสิ่งนั้นให้กับคุณแน่นอนครับ ดังนั้นวันนี้ให้เราอธิษฐานด้วยความเชื่อกัน และเคลมความเชื่อของเราเพื่อเราจะได้รับสิ่งนั้นด้วยกัน ให้เราอธิษฐานครับ พระเจ้าเราขอไว้วางใจพระองค์ เพราะว่าเรารู้ว่าเรามีความเชื่อ เราได้ยิน เรารับรู้ถึงความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ และเป็นความมั่นใจในสิ่งที่เรายังมองไม่เห็น เรารู้ว่าพระเจ้าจัดเตรียมและพระองค์จะประทานให้กับเรา ดังนั้นเราทุกคนจึงอธิษฐานด้วยกันสำหรับสิ่งที่เราเชื่อ และเราหวังเพื่อเราจะได้รับอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนนะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานให้กับเราทุกคนตามเวลาของพระองค์ พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ